สิเกเทวตาอโยชนะคาดหาทุกขปัตตาจะนิทุกขาพยาปัตตาจะนิพยาโสกปัตตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปะทางคุณยสัมปะทางสัพเพเทวานุโมทันตุสัพสสัมปติสิทธิยา ฐานังท่าฐานตุสัทธายาสิรังรักขันตุสัพพทานอาวนาทิรตาโนตุขันตุเทวตาคตา2 0สัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันจะยังพระรังรหันตานันจะเตชะนะรักขั้งพันธามิสัพพโซสัพเพพุทธาประปัตตาปัจเจกานันจะยังพระรังรัันตานันจะเตชสนะรักขังพันธามิสัพพโซ

ตระทังพันธามิสาพะโซด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงส์แห่งการอยู่ชาพระธตถา ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรมรรติและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้ผลจากทุุภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าจเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเวทวดาทั้งหลายโปรดอนมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนมทนาแล้วโปรดกำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครูองแปด ตลอดจนวัตถุองคนทั้งปวงที่3สิ่งสร้างขึ้นให้เบี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปริจจงสำเร็จสักสิทธุประการเธิด